สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของตะเข็บชายแดนนั้นก็ยังคงเป็นที่จับตามองครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะก็เอ๋ยต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมควบคู่มาถึงตอนนี้เว้ยเฮ้ยคปทครับท่านมาอีกแล้วนะเนี่ยม็อบเว้ยเฮ้ยใต้ทำการเดินครับท่านเดินอะไรจ้ะเนี่ยเดินเท้าหรือเปล่าบอกใช่ครับท่านเดินไปไหนจ้ะเนี่ยเดินไปที่กลาโหมนะครับท่านผู้ชมบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้ก็มากกว่าที่ประเมินไว้นะครับท่านอย่างน่าใจหายกันเลยทีเดียวเยอะกว่าที่ประชากรทั้งหลายประเมินไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง คนนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะคึกคักไหมก็เป็นแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเรียงขวางก็ไม่อาจแน่ใจโดยถ้าเกิดสมมติเราถ่ายภาพแบบดีๆนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทำได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านในเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ยในเรื่องให้ดูว่าคนมันเยอะนะครับท่านผู้ชมแล้วเยอะไหมจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์ภาพให้ดูนะครับท่านท่านอาจที่จะโอ้ยสยองพองก้าวอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ว่าเฮ้ยอุ๊งอิ๊งอาจจะต้องอะไรวะเนี่ยหนาวสั่นนะครับท่านบางคนเขาลงแบบนี้นะเนี่ยทักษิณอาจจะต้องสะเทือนเพื่อไทยเตรียมจบเตรียมจบยังไงวะเนี่ยโอ้ยเขาก็ส่งภาพนี้มาให้ผมดูนะครับท่านมาแล้วจ้าตอนนี้นะครับท่านไม่รู้ว่าจะไปรวมตัวไหลรวมกันที่พีทีวีหรือเปล่าของจตุพรพรหมพันธ์หลังจากจตุพรบอกนั้นเนี่ยไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วไม่ลงถนนแล้วอะไรประมาณนี้ครับท่านก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยเราจะจัดม็อบทุกวันอังคารผู้มีอุดมการณ์มาร่วมกันได้มาร่วมกันได้จริงนะครับท่านผู้ชมแต่ได้ที่ว่านั้นมันก็น้อยเกินไปครับท่านเอ้ามาแล้วจ้าโดยตอนนี้มีแคมเปญใหม่ครับท่านอืมสลิมประสานสามัคคีนะครับท่านผู้ชมประเทศไทยมีปัญหาถึงเวลาของคนไทยโอ้ยให้อะไรวะเนี่ยมาร่วมฟังวาระเพื่อชาตินะครับท่านเอ้ยไม่ใช่ครับท่านครับท่านเพื่ออะไรจ๊ะเนี่ยไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันว่ะอืมประเทศไทยมีปัญหาเที่ยงตรงเป็นต้นไปวันที่เท่าไหร่ไม่อาจแน่ใจประกอบภาพใครบ้างจ๊ะเนี่ยก็มีตู่จตุพรเสรีพิสุทธิ์แก้วสรรนะครับท่านอาจารย์เจตหรือเปล่าวะเนี่ยที่เป็นลูกศึกลูกครึ่งเอลซาวาดอร์เอวากาดอร์อะไรสักอย่างหนึ่งสนธิญาณชื่อฤทัยในธรรมโอ้ยคุณต้อยมาด้วยนะครับท่านปานเทพพัวพงพันธ์หมอวรงค์ปองอัญชลีโอ้ยนี่มันจะเยอะแล้วครับท่านอ้าวไอพี่ชิดชัยมงคลอยู่ด้วยครับท่านแล้วก็มีนกเขาอะไรประมาณนี้เยอะมากนะครับท่านอ๋อผมไม่แปลกใจแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากที่คนส่งมานะเนี่ยอุ๊งอิ๊งเตรียมสะเทือนแน่เมื่อคนเหล่านี้รวมตัวกันนะเนี่ยจะขย่มรัฐบาลได้เป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่แต่ก่อนครับท่านแยกกันทำนะเนี่ยเจ๊ปองก็อะไรวะเนี่ยไปอยู่แนวหน้าอะไรก็ว่ากันไปครับท่านสนธิญาณก็ไปจัดช่องของแกว่ากันไปคุณจตุพรหลังจากก็ไปจัดที่พีทีวีลงมาทำม็อบไม่กี่ทีเลิกไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ไปเป็นน้องคุณสนธิลิ้มทองกุลเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าประชากรทั้งหลายนั้นจะให้การติดตามมากน้อยเพียงใดบางส่วนก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเหมือนกับยกอะไรวะเนี่ยสำนักข่าวนะครับท่านที่เป็น ตรงข้ามกับที่อ่าเป็นฝ่ายอะไรวะเนี่ยเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมมาไหลรวมกันตรงนี้ครับท่านก็มีแต่ตัวตึงตัวท็อปทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ผิดคาดผมไปคนหนึ่งใครจะเนี่ยพิชิตชัยมงคลครับท่านโดยพิชิตชัยมงคลนะเนี่ยอยู่หลังเจ๊ปองนะครับท่านผู้ชมตอนแรกผมเห็นแล้วผมเดือดนะไอ้พิชิตมันจะทำอะไรนะเนี่ยมึงอย่าตบนะเว้ยเฮ้ยอ๋อสุดท้ายไม่ใช่เฮ้ยเป็นแค่โปสเตอร์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติคนเข้าไปดูน้อยนะเนี่ยเขาก็อาจจะออกบอกมาได้แบบนี้สาเหตุที่คนดูเราน้อยนะเนี่ยเพราะว่าประชากรทั้งหลายอยากจะลงถนนมากกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่รู้ๆครับท่านวันนี้นะเนี่ยเขาโผล่มาแล้วใครเหรอจ๊ะเนี่ยคอปทครับท่านม็อบสุดเหงานะครับท่านผู้ชมเศร้าเศร้าวังเวงยังไงชอบกลนะเนี่ยลือหึงว่าอะไรจ๊ะเนี่ยวิ่งหนีนักข่าววุ่นหรือเปล่าว่าแห่จับโป๊ะหรือว่ามีการจ้างต่างด้าวมาด้วยหรือไม่มาทำไมมาช่วยเดินม็อบแล้วทำไมต้องวิ่งหนีนักข่าวอันนี้ผมก็คาใจนะครับท่านผู้ชมบางสำนักครับท่านบอกว่าเนี่ยกลุ่มม็อบมายื่นหนังสือนะครับท่านผู้ชมไม่ทนแล้วนั่นเนี่ยสอที่จะอะไรวะเนี่ยไปลุยชายแดนหรือเปล่ายังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่มีแน่ๆเหตุใดถึงวิ่งหนีนักข่าวก็ไม่รู้ว่าม็อบนี้หรือเปล่าวะเนี่ยนักข่าวทำอะไรจ้าแค่อยากจะไปถามว่ามากันเยอะไหมอันนี้ก็ไว้เป็นชงนงุนงงไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังมวลชนตอนนี้ครับท่านมาเพียงน้อยนิดนะเนี่ยโผล่กลาโหมแต่ว่าผิดคาดของผมนะครับท่านคนเยอะกว่าที่ประเมินไว้ประมาณเท่าไหร่จ้ะเนี่ยเจ็ดถึงสิบสองคนครับท่าน โอ้ยแล้วจะสู้อะไรใครได้วะเนี่ยถามทำไมล่ะจ๊ะเนี่ยมันน้อยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมน้อยแบบไม่มีอะไรขวางกั้นกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วแบบนี้นะเนี่ยผมจะทำการเอาลูกหยีไปขายก็ไม่ได้อีกถามทำไมจ๊ะเนี่ยมันจำหน้าได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจากลูกหยีแม่งกลายเป็นอย่างอื่นนะก็ยุ่งเหยิงอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์ของอดีตนายกทักษิณชินวัตรแพทองธารชินวัตรนายกคนปัจจุบันไปถึงไหนแล้วบ้างจ๊ะตอนนี้ทักษิณไปโผล่โรงเกลือแล้วนะครับท่านผู้ชม ไอ้สำนักข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วว่าเนี่ยสำนักข่าวสลิมจอมปั่นใน YouTube นะครับท่าน ด้วนทักษิณโผล่โรงเกลืออะไรวะเนี่ยชายแดนสระแก้วกูก็กดเข้าไปดูเอ้าทักษิณไปทำอะไรตลาดโรงเกลือวะเนี่ยแต่ไม่มีภาพประกอบนะครับท่านผู้ชมลือหึงทักษิณนะครับท่านเตรียมอะไรวะเนี่ยเปิดอะไรวะให้พม่าเอ้ยไม่ใช่เขมรกับไทยครับท่านตีกันไปตีกันมาอะไรประมาณนี้นะครับท่านให้เป็นข้อพิพาทไปก่อนนะเนี่ยเพื่อกลบความสนใจเรื่องอะไรจ้าเรื่องทักษิณเตรียมหนีนะครับท่านผู้ชมฟังดอกแรกกระแทกกลางกระบาลเกินเลยทีเดียวโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยมาอีกแล้วครับท่านจตุพรนะเนี่ยโวยนายกอิงเอาใจกัมพูชาเพื่ออะไรจะเนี่ยปูทางหลบหนีนะครับท่านไว้ตายแล้วโดยชี้เอาใจอะไรวะเนี่ยเพราะเป็นช่องทางหลบหนีก็ไม่รู้จะหนีทำหอกดาบอะไรนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ประชากรทั้งหลายนะเนี่ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยเขาหนีไปแล้วแล้วพอกลับมาเหรอจ๊ะบอกว่ายังไม่หนีนะเนี่ยกลับไปเอ้ยหนีไปแล้วกลับมาเพราะว่าเฮ้ยจะทำให้ศาลตายใจนะครับท่านผู้ชมเลยไปโผล่ที่ปปสอันนี้ก็อาจเป็นแผนการอันล้ำลึกนะครับท่านผู้ชม ทักษิณชินวัตรครับท่านปล่อยให้พวกนี้ออกมาตีข่าวตีข่าวตีข่าวไปก่อนนะเนี่ยหนีแล้วทักษิณหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วค้างคุกเลยแล้วว่าเนี่ยล้างคุกรอหนีทุกวี่วันนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับแยกแยกล่างได้เลยครับท่านบ้างก็จะไปทางใต้นะครับท่านผู้ชมไปออกลังกาวีขึ้นฝั่งที่มาเลเซียอันนี้ก็จะไปทางเขมรอีกอันหนึ่งก็จะไปทางพม่านะครับท่านผู้ชมไปทุกที่ที่มีทางครับท่านโอ้ยก็กูก็ไม่แปลกใจแล้วว่าเนี่ยว่าทำไมม็อบมันคนน้อยนะครับท่านโดยหลังจากจตุพรไม่เอาแล้วนะเนี่ยเลิกลงถนนแล้วครับท่านตามรอยสุเทพหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจบอกว่าเนี่ยสถานการณ์เกิดขึ้นเช่นนี้เพราะเป็นช่องทางหลบหนีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องโชว์ก่อนครับท่าน เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ดิเฮ้ยขออภัยนะครับท่านผู้ชมโดนร้องเรียนมาเว้ยเฮ้ยน้องหนูถามมีอะไรจ้าพี่มึงหยุดมาเอาอะไรวะเนี่ยเอาภาพนี้ขึ้นจอได้แล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะไม่ดูแล้วนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็ขออภัยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านควบคู่มากับสถานการณ์พรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้เว้ยเฮ้ยผมเห็นหลายภาคส่วนนะเนี่ยพรรคประชาชนสุดยอดมากนะเนี่ยเราพร้อมที่จะบริจาคสนับสนุนเดือนละห้าสิบบาทขึ้นไปอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดสมมติอะไรวะบริจาคช่วยพรรคเขาจะได้อะไรจ้ะเนี่ยได้เป็นนายทุนพรรคนะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็เห็นภาพการ์ตูนอันหนึ่งว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะเตรียมจ่ายเงินห้าสิบบาทเพื่อเป็นนายทุนพรรคไออันที่สองอืมถ้าเกิดสมมติธนาธรเป็นคนที่จะบริจาคหรือรับบริจาคพรรคนายทุนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ขัดแย้งอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ครับท่านทั้งเท้งเท้งถึงนะครับท่านผู้ชมหัวหน้าเท้งครับท่านไหมสิริกัญญานั้นเนี่ยโผล่ไปโฆษณาในรายการสรยุทธ์กันเลยทีเดียวช่วงนี้ดูร้อนตังนะ ค่ะค่ะค่ะเอ้าหมุนเงินไม่ค่อยไอ้นั้นเหรอไม่ลงตัวเหรอตอนนี้เงินใกล้จะหมดแล้วเหรอเออเออใกล้แล้วค่ะนะครับท่านแต่ว่ามันมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งนั่นเนี่ยที่ผมยังไม่ได้คำตอบแต่เก็บไว้สงสัยนี่มันก็น่าจะดีมากกว่าสรยุทธ์ถามแสดงว่าช่วงนี้เรตติ้งตกไปหรือไม่ทำไมคนบริจาคน้อยลงสะท้อนถึงเรตติ้งต่ำลงหรือไม่ไหมสิริกัญญาบอกไม่นะคะแล้วขอทำไมวะตอนนี้คนยังบริจาคเยอะเนี่ยแล้วก็เยอะกว่าเดิมด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ก็ออกมาเรียรายใหม่นะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็ช่างไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆไอ้รัชนกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโวยนะเนี่ยอะไรวะประมาณว่าถ้าเกิดเลี้ยงลูกมาแนะนำพ่อแม่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเลี้ยงลูกมาเนี่ยอย่าเลี้ยงมาแบบอะไรวะเนี่ยทักษิณคุณหญิงพจมานเลี้ยงนายกอิงนะครับท่านผู้ชมโอ้ยมันพูดอย่างว่าตัวมันสุดยอดนะครับท่านผู้ชมยอดบนยอดสุดกันเลยทีเดียวครับท่านหลายปีก่อนนะเนี่ยยังเป็นลอดช่องอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ล่ะจ๊ะก็ต้องมาเอาใจนะครับท่านขอรับบริจาคไม่เพียงพอเว้ยเฮ้ยเงินไม่เพียงพอต่อการใช้งานอะไรวะเนี่ยหมุนในพรรคนะครับท่านแต่มาสะดุดคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเว้ยเฮ้ยของใครแล้ววะเนี่ยจำไม่ได้อ้ำหมออ้ำหรือเปล่าวะเนี่ยบริหารเงินในพรรคยังบริหารไม่ได้ซะเอออยากจะมาบริหารเงินแผ่นดินอะไรทำนองนี้ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้ก็มีอะไรก็อะไรวะเนี่ยทักษิณจะหนีทักษิณจะหนีแล้วก็เป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่เว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าที่พีทีวีหรือเปล่าเออเที่ยงตรงเป็นต้นไปวันไหนไม่แน่ใจประเทศไทยมีปัญหา เฮ้ยกูก็มีไอ้ไม่ใช่ประเทศไทยมีปัญหาเป็นเวลาของคนไทย ก็ ไม่รู้ว่าจะเดินชนกันบนเวทีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมและมีสนธิลิ้มทองกุลด้วยหรือเปล่าจะนั่นยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมคุณสนธิลิ้มทองกุลยังไม่ได้มาครับท่านก็ไปติดตามกันได้แฟนคลับเจ๊ปองอะไรวะเนี่ยแฟนคลับพิชิตชัยมงคลต้อยสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมนะครับท่านทำอะไร นั่นดิ อ๋อน่าจะทำตัวมารวมกันนะครับท่านหลังจากเสรีวงษ์มณฑาดรเสรีนะครับท่านผู้ชมออกมาอวดท้อไว้เฮ้ยไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับท่านหลายครั้งหลายคราวแล้วด้วยนะเนี่ยเฮ้ยทำไมสลิ่มเป็นแบบนี้นะเนี่ยตราบใดที่สลิ่มยังไม่มีความรักความสามัคคีไม่รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวเราจะเอาอะไรไปสู้เขาได้แล้วก็แกก็จะชอบโพสต์ เฟซบุ๊ก หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านเธอคนนั้นเขากำลังจะทำแบบนี้แล้วนะชายคนนี้เขาจะเอาแบบนั้นแล้วนะมันก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมอ่านไปอ่านมาก็ต้องรู้อยู่ดีครับท่านน่าจะหมายถึงทักษิณอุ๊งอิ๊งยิ่งลักษณ์ก็ วนเวียนอยู่สามคนนี้นะครับท่านผู้ชมเออวันเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นผมเป็นดรเสรีนะครับท่านคนที่ผมจะสนับสนุนเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยคงจะต้องเป็นเขาคนนี้อยู่ในเฟรมด้วยใครเหรอจ๊ะเนี่ยหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เว้ยค่อยสูสีแล้ววันเนี่ยระหว่างใครบ้างจ๊ะเนี่ยเสรีพิสุทธิ์กับหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมยกย่องนะเนี่ยสุดยอดมากเว้ยค่อยเหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้ก็หนักหน่วงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้วันนี้ผมต้องเอาปลาเกล็ดขาวครับท่านปลาเกล็ดขาวกลับมาอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ส่วนอันนี้ก็คือปลาเกล็ดขาวนะครับท่านผู้ชมอบกรอบครับท่านห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มี ทุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ถั่วตุ๊บตับขนมข้าวโอ๊ตช็อกโก้นะครับท่านห่อละหนึ่งร้อยอันนี้เพิ่งแกะกินไปเมื่อกี้โอ้ยฟันไม่ร่วงอาจจะหยุดพ่วงเข้าปากไม่ได้แต่จำเป็นต้องหยุดก่อนครับท่านเพื่อมาแถลงข่าวห่อละหนึ่งร้อยนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View ช็อปหรือสแกนในเขียวๆตรงนี้มันจะเด้งเข้าไปที่แอปพลิเคชันไลน์ครับท่านหรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นะครับท่านสถานการณ์ของโควิดรู้สึกว่ามันจะกลับมาระบาดอีกครั้งนะครับท่านแล้ววันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าหัวใจสั่นเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านแล้วเราก็นึกเฮ้ยหรือว่ากูจะเป็นวัยรุ่นสองขีดสามขีดวะเนี่ยเรื่องอะไรจ๊ะเฮ้อโควิดอะไรประมาณนี้สุดท้ายไม่ใช่นะครับท่านใจเต้นระลุกละลัวเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเพราะว่าเห็นข่าวม็อบโคมันยองนะครับท่านผู้ชมประชากรมากกว่าที่ประเมินไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง คนเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบุกกลาโหมนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติมันมีแคมเปญแบบนี้ขึ้นมาจริงๆเหรอเนี่ยม็อบคนชราแห่พากันเตรียมเดินเดินไปไหนเจ้าเนี่ยเดินไปที่ชายแดนนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรจ๊ะเพื่อที่จะไปสู้รบนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็อืมไม่น่าจะจริงนะครับท่านแต่ละคนนะเนี่ยดูเหมือนกับโอ้ยสภาพโซโหนี่รันโทกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ครับท่านทั้งสุทธิชัยหยุ่นนะเนี่ยแล้วก็สำนักข่าวหลายสำนักนะครับท่านผู้ชมสลุงสลิมลอดช่องครับท่านออกมาโวยเดือดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวปมอะไรจ้ะเนี่ยปมนายกอิงนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ใช้มาตรการไว้ให้นักข่าวถามอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยแล้วก็ตอบเสียงแข็งเสียงไม่แข็งไม่รู้นะครับท่านแต่น่าจะตามลักษณะที่กวนส้นตีนหรือเปล่าไม่อาจบอกได้ คืออะไรประมาณนี้โดยตอนนี้เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยสลิมกีสลิมการ์ดอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านนำโดยสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตผู้สมัครสสประชาธิปัตย์สอบตกก็ยังไม่ได้เข้าสภารอบก่อนไปอยู่กับเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้เข้าสภาอีกครับท่านอดีตกกตที่จัดเลือกตั้งไม่ค่อยสำเร็จโวยนายกอิงนะเนี่ยเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องหัวเราะไม่ให้เกียรติสื่อนะครับท่านผู้ชม อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย เรื่องจริงนะครับท่านเดี๋ยวต้องโชว์ก่อนเว้ยเฮ้ยแต่ว่าสื่อนี้ก็น่าจะรู้นะครับท่านผู้ชมมาจากแนวหน้าโวยนายกอิงปมไหนจ๊ะเนี่ยปมหัวเราะนะครับท่านผู้ชมเออเฮ้ยอิงเขาก็หัวเราะบน บนหัวของเขานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วมันมีสลิ่มข้างบ้านนะครับท่านผู้ชมถัดจากบ้านผมไปสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะเนี่ยวันนี้เดินเดินมานะครับท่านผู้ชมระหว่างที่ผมกำลังรดน้ำต้นไม้ตอนเช้าครับท่าน มาทำอยู่แบบนี้นะเนี่ยผมก็เอ้ยทำไมมันด้อมด้อมมองมองวะเฮ้ยหลังจากนั้นก็ลืมนะครับท่านเข้าไปในบ้านปุ๊บออกมาอีกทีหนึ่งชิบหายเว้ยเฮ้ยมันมีอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มสลิมนะครับท่านผู้ชมนี่มันมีชายนิรนามนะครับท่านโดยไอ้บ้านผมนั่นเนี่ยมันจะมีเสาปักอยู่นะครับท่านบ้านจุดเอ้ยอะไรวะเนี่ย ซอยนี้ซอยนี้แยกนี้แยกนี้อะไรว่ากันไปแล้วก็มันจะมีคนเอาไอ้นั้นมาแปะนะครับท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยรับส่งพัสดุเลี้ยวทางนี้ขายไอ้นี้ข้าวแกงไปทางนั้นเฮ้ยเป็นฟิวเจอร์บอร์ดสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าฟิวเจอร์บอร์ดแม่งมึงเอ้ยปลิวหายนะครับท่านผู้ชมทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าหลังจากผมได้เห็นข่าวนี้นะครับท่านผมก็เอ้ยหรือว่าฟิวเจอร์บอร์ดกูจะไปอยู่ตรงนี้แล้ววะเนี่ยหลังจากหายจากหน้าบ้านอืมอยู่ไหนจ้าเนี่ยน่าจะอยู่ที่นี้หรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้ก็คือม็อบที่อยู่หน้ากะลานะครับท่านผู้ชม กะลาที่ว่านี้ไม่ใช่กะลาหัวเจาะหรือกบในกะลาเว้ยเฮ้ยแต่เป็นกะลาโหมนะครับท่านคนคนมาน้อยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์เว้ยเฮ้ยช่างมันแต่ว่ามันถือป้ายนี้นะครับท่าน ลักษณะเหมือนฟิวเจอร์บอร์ดขนาดคล้ายกับที่หายไปเลยแถวบ้านผมใช่หรือไม่ยังไม่อาจแน่ใจก็บอกอะไรวะเนี่ยหนูไม่ได้โกหกอ๋อ รวยที่สุดในโลกต้องยกให้ทักษิณเออแต่ถ้าเกิดจนแบบดักดานนี่ต้องพวกพวกม็อบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยอันนี้เป็นที่สังเกตได้นะครับท่านผู้ชมสังเกตแบบง่ายๆเลยนะเนี่ยว่าคนจะเยอะหรือคนจะน้อยสังเกตอย่างไรจ้าตราบใดที่มันถือธงชาติกันเยอะนะครับท่านผู้ชมมีการกวัดไกวสะบัดผิวปลิวไหวนะครับท่านผู้ชมของธงไตรรงค์สามสีครับท่าน มั่นใจได้เลยนะเนี่ยว่าคนมันจะต้องน้อยแล้วถามทำไมถ้าเกิดธงเยอะคนมันจะน้อยวะเนี่ย ถือธงสักสี่ห้าคนนะครับท่านผู้ชมมันจะดูเหมือนเยอะนะเนี่ยแล้วก็นโยบายของมันจะเป็นแบบนี้ฮึกคึกคึกทำอะไรจ้าให้ธงไกวกวัดนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรจ้าเนี่ยข้างหลังไม่มีคนเว้ยเฮ้ยสมมุตินะเนี่ยถ้าเกิดเดินนะครับท่านตรงนี้สมมติบรรจุได้ประมาณเจ็ดคนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคนเยอะเดินเบียดนะเนี่ยแต่ม็อบนี้ล่ะจ้า เว้นครับท่าน ไม่รู้ว่าศอกหรือว่าระหว่างแขนนะครับท่านผู้ชมเดินกันไปครับท่านเดินกันมาสรุปไม่ได้อะไรแล้วก็ยังมีการออกมาโวยวายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะเนี่ยทำไมสื่อมวลชนเป็นอย่างนี้นะเนี่ยสื่อมวลชนทำไมเป็นแบบนี้กูก็กดเข้าไปดูมันเรื่องอะไรจ้าโวยเว้ยเฮ้ยทำไมไม่ค่อยทำข่าวม็อบพวกเขาบ้างนะครับท่านวันนี้ก็เลยมีหลายสำนักนะครับท่านผู้ชมทำอะไรจ้าเนี่ยทำข่าวเว้ยเฮ้ยมาอีกแล้วครับท่านม็อบโคมันยองนะเนี่ยจี้ภูมิธรรมต้องกล้าตัดสินใจลั่นปักหลักเอาปักหลักอีกแล้ววะเนี่ยเอ้ยก็ คปทครับท่านปักหลักหน้ากลาโหมนั้นเนี่ยยื่นสามข้อเออแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ยาวด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องแสดงความยินดีกับบ้านคนที่อยู่แถวนั้นด้วยครับท่านท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยเป็นพิเศษนะเนี่ยพรุ่งนี้พบกันเว้ยเฮ้ยนัดเซอร์ยีมาอะไรวะเนี่ยนัดบุกสถานทูตกัมพูชาแล้วเว้ยเฮ้ยไปเตือนให้คนไทยรู้จักรักสามัคคีอะไรประมาณนี้เฮ้ยก็ติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยนี้ไม่ได้เป็นไฮไลท์เลยครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ย สมชัยศรีสุทธิยากรสุทธิชัยหยุ่นก็รู้สึกว่าจะออกมาเดือดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอีกคนนึงเว้ยเฮ้ยเอ้ยเกือบลืมไปเลยเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยเรื่องที่อะไรวะดราม่านายกอิงกับสื่อมวลชนนะครับท่านผู้ชมอ่าออกมาคนแรกแล้วสมชัยศรีสุทธิยากรครับท่านสุทธิชัยหยุ่นก็ออกมานะครับท่านผู้ชมวันก่อนเขาจะพูดเขาจะทำอะไรก็ได้หรือเฮ้ยมันเกินเส้นแล้วนะเนี่ยครอบงำไปไกลสุทธิชัยหยุ่นครับท่านผู้ฟังที่เคารพเดือดซัดทักษิณทักษิณชินวัตรปมอะไรวะเนี่ยทวงคืนมหาดไทยนะครับท่านโอ้ยอันนี้ก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นม็อบนะครับท่านอย่างแรกที่ผมนึกถึงเลยนะเนี่ยที่จะให้เป็นโฆษกนะครับท่านผู้ชมโฆษกนะครับท่านไม่ใช่โคควายเข้าไปขวิดใครเอ้ยน่าจะยกให้สุทธิชัยหยุ่นหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีไอ้สื่อประมาณนี้เยอะครับท่าน สังเกตได้เลยนะเนี่ยเดือนหนึ่งท่านอาจจะเจอประมาณ สี่ห้า หนช่องที่มันเพิ่งเคยโดนจับไปเมื่อไม่นานมานี้ด้วนหนีแล้วอะไรวะ ด้วนหนีแล้วทักษิณหนีแล้วอ่ะสภาเอาด้วนหนีอีกแล้วค้างล้างคุกรอทักษิณละจ้าโอ้ยไปรออยู่ที่อะไรวะเนี่ยสระแก้วนะครับท่านผู้ชมตรงตลาดโรงเกลือ ข้องใจจริงๆกดเข้าไปดูทำไมวะเนี่ยเอ้ยคาดว่าจะแอบนะครับท่านผู้ชมในกระสอบเสื้อที่เขาขายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จ้างแรงงานครับท่านเพื่ออะไรจะเนี่ยเพื่อเข็นเข้าไปฝั่งกัมพูชานะครับท่านผู้ชมและระหว่างนั้นครับท่านก็ให้สถานการณ์ชายแดนคุกรุ่นเพื่ออะไรจะเนี่ยเพื่อจะหนีไปกัมพูชานะครับท่านขณะเดียวกันเสรีพิสุทธิ์ออกมาเดือดครับท่านทำไมมันเป็นแบบนี้นะเนี่ยมันเป็นแบบนี้เป็นแบบไหนว่ากดบ้างเข้าไปดูไว้เฮ้ยหนูรีมีอะไรมาอัปเดตบ้างเสรีพิสุทธิ์เดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวโวยลั่นทำไมเครื่องบินถึงมาจอดที่สนามบินนะครับท่านผู้ชม มันก็ถูกแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยแต่ว่าเออเสรีพิศุทธ์โวยแล้วเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้ทำไมเครื่องบินเขมรถึงมาจอดที่สนามบิน ถ้าเกิดจอดที่สนามหญ้าบ้านผมได้มันก็จะจอดได้นะครับท่านผู้ชมผมยินดีให้บริการให้เขามาจอดเลยแต่มันลงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมลงก็ชิบหายกันทั่วซอยเลยครับท่านก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับท่านผู้ชมเครื่องบินจะมาจอดที่ลานจอดรถบ้านเสรีพิศุทธ์ได้หรือเปล่าอันนี้ก็คงไม่น่าจะได้จอดที่นั่นน่ะถูกต้องแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าเสรีพิศุทธ์ยังยืนการนะครับท่านผู้ชมคุยโวเชื่ออีกแล้วว่าเนี่ยเชื่ออะไรเจ้าเนี่ยฟันธง โอ้ยตามรอยนักฟันธงแล้วนะครับท่านหรือจะฟันเปี้ยงก็ไม่อาจแน่ใจทักษิณหนีหนีวันไหนจะเนี่ยเนี่ยอืมวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับท่านผู้ชมเหลือเวลาอีกแปดวันครับท่านเสรีพิศุทธ์เชื่อทักษิณไม่มาศาลเพราะอะไรจะเนี่ยเพราะจะหนีนะครับท่านผู้ชม หนีไปหมดทุกที่แล้วครับท่านแล้วก็กลุ่มคนรักชาติรักแผ่นดินเจ๊ปองอัญชลีก็มาด้วยนะเนี่ยมาที่พีทีวีอะไรเนี่ยคุณจตุพรนกเขานะครับท่านผู้ชม สนธิญาณชื่อฤทัยในธรรมอุ้งอิงหนาวแน่อุ้งอิงหนาวแน่กูก็กดเข้าไปดูหนาวทำไมวะเนี่ยอ๋อเขามารวมตัวกันเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่มีคุณสนธิลิ้มทองกุลยังไม่มาเมื่อประเทศไทยมีปัญหาถึงเวลาของพวกเรานะเนี่ยทวงคืนประเทศไทยมีปัญหาเป็นเวลาของคนไทยโอ้ยเป็นวาระเพื่อชาติเลยนะครับท่านผู้ชม แหมผมเห็นครั้งแรกนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยสบายใจเรื่องหนึ่งถามเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยมันเป็นภาพขาวดำนะครับท่านผู้ชมนึกอย่างเดียวครับท่านภาพขาวดำแล้วเนี่ยเขาจะต้องใช้ในสถานที่ที่จุดๆนะครับท่านผู้ชมไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นแผ่เมตตาอิติปิโสหรืออะไรก็ว่ากันไปครับท่านแต่ที่แน่ๆโอ้ยม็อบก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับท่านผู้ชมหรือวุ่นวิ่งหนีนักข่าวหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดสมมติไม่หนีล่ะจ๊ะเนี่ยมันไม่ค่อยพูดคุยนะครับท่านผู้ชมทำไมม็อบวันนี้มันเงียบเป็นพิเศษวะเนี่ยกังวลเหลือเกินหรือเปล่าว่าถ้าเกิดพูดมาคนจะจับโบ๊ะได้โอ้มึงจ้างต่างด้าวมานี่วะเนี่ยเพราะมีการปิดหน้าปิดตาอย่างมิดชิดนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้ย จึงขอจบการแถลงไขไปก่อนครับท่าน